ก็ได้ยอดมาแล้วนะครับ ยอด ก็ให้ไปค่อนข้างแก่นะครับ แก่ก็ได้นะครับ ช่วงเพสลัด เข้มก็ได้นะครับ จับดูนะครับ ถ้ามีความแข็งไม่อ่อนนิ่ม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ช่องชีวิต ง่ายๆนะครับ วันนี้เปลี่ยนจากทุเรียนมาเป็นมังคุดนะครับ ราชินีผลไม้ไทยนะครับ วันนี้ผมจะนำยอดมังคุดนะครับ มาเสียบต้นมังคุดนะครับ ฟังแล้วเริ่มจะงงใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเริ่มจะงงก็ติดตามชมกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องไปหายอดนะครับ ผมได้ทำการหายอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดมังคุด ก็ต้องให้ค่อนข้างไปทางแก่นะครับ หรือเป็นสลัด ใบจะแข็งก้านจะแข็งนะครับ อย่ารอช้าครับ มาชมกันเลยครับ ก่อนอื่นทำการตัดใบเพื่อลดการคายน้ำก่อนนะครับตัดใบเพื่อลดการคายน้ำนะครับ เหมือนการเสียบยอดทุเรียนนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องตัดยอดมังคุดซะก่อนนะครับ ก็จะเหลือแบบนี้นะครับ ก็ทำการผ่าเลยนะครับ ผ่าตรงกลางนะครับ ผ่าลงไปประมาณสองนิ้วนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดนะครับ ผ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็กรีดยอดครับ กรีดเป็น เป็นลิ่มนะครับ กรีดทั้งสองข้างนะครับ มีดต้องคมนะครับ กรีดได้ได้ลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับ ตัดสักหน่อยนะครับ เมื่อได้ แบบนี้แล้วนะครับ ก็ทำการเสียบลงไปนะครับ ชิดข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ผมจะเสียบ ให้ชิด ด้านหน้านะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ผมลืม คล้องเชือกก่อนนะครับ ปกติจะคล้องเชือกก่อนนะครับเมื่อเสียบ ได้ระดับ เข้าที่แล้วนะครับ ชิดอันใดด้านหนึ่งนะครับก็ ใช้เชือกนะครับ มัด ให้แน่นนะครับ มัดสอง สองตอนนะครับสองเส้นนะครับ ต้องชิดนะครับเห็นไหมครับ ที่ผมเสียบนะครับ ก็ จะแนบชิด เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็ ทำการ เก็บปลายเชือกหรือตัดปลายเชือก ให้สวยงามนะครับ ง่ายๆครับชีวิตง่ายๆนะครับ ถ้ายากแปลว่ามันผิดนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ ใช้ถุงนะครับ ใส่ถุงพลาสติกคลุมนะครับ คลุม เพื่อ ลดการคายน้ำนะครับ มัดข้างล่างนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าเป็นช่วง แดดแรงเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับผมจะ หา ทางมะพร้าวหรือว่ากระดาษ แม็ก มาปิดนะครับ คลุมแม่เขาโดนแสงนะครับแต่ช่วงนี้เป็น ฤดูฝนนะครับทางภาคใต้ก็ไม่ต้องพรางแสงให้นะครับ ครับ ก็ ติชมสอบถามคอมเมนต์กันได้นะครับ ช่องชีวิตง่ายๆนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการรับชมและขอขอบพระคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ ทำการ ปาดยอดก่อนนะครับ ปาดให้เป็นรูปลิ่มนะครับ ปาดสองด้านนะครับ ปาดเล็กน้อยนะครับ เมื่อปาดนะครับก็จะอยู่แบบลักษณะแบบนี้นะครับ จะอยู่ลักษณะเป็นริมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำไปเสียบนะครับ